สวัสดีค่ะ
วงในเผยความสัมพันธ์เบลล่าราณีกับทายาทหมื่นล้าน ถูกจับตามองความสัมพันธ์อย่างหนักระหว่างนางเอกเบลล่าราณีกับธุรกิจหนุ่ม วินชวิน ทายาทตระกูลดังเจียรวนนท์แห่งอาณาจักรเครือเจริญโภคภัณฑ์ หลังมีข่าวเดทกันจากนั้นก็มีภาพโมเมนต์ของทั้งคู่ ถูกแชร์สนั่นโซเชียลเลยทีเดียว ล่าสุดบุ๋มปนัดดาหนึ่งในคนที่สนิทกับเบลล่าก็ได้เปิดเผยในรายการตกมันบันเทิง ยืนยันว่าเบลล่าไม่ได้ต้องการมีแฟนเป็นคนรวยเลย เพราะเบลล่าเองก็รวยอยู่แล้ว พรีเซนเตอร์เป็น สามสิบ ตัว แถมทำธุรกิจอีก ขอแค่เป็นคนจิตใจดี รักครอบครัว รักสัตว์ ตลอดช่วงเวลาการเดินทางของหัวใจเบลล่า หลังความรักครั้งล่าสุดก็มีคนเข้ามาหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ และจากไป ส่วนกับรายล่าสุดนี้ก็เคยเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งหลังเป็นข่าวตนก็ได้ส่งข้อความไปแซวๆ แต่ไม่ได้ถามอะไรมากมาย บุ๋มยังเผยว่า เดิมทีเบลล่ามีอีเวนต์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ แต่หลังเป็นข่าวเบลล่าเผยว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในวันนั้น แต่จะไปให้สัมภาษณ์ในงานบุญวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ และมีลุ้นอาจจะได้เห็นหนุ่มวิวมาร่วมในงานบุญด้วยก็ได้ และบุ๋มยังแซวด้วยว่างานนี้อยู่ที่หนุ่มวิวจะกล้าออกกล้องหรือเปล่า ทำเอาแฟนๆหลายคนลุ้นหนักมาก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ